พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันจันทร์ที่ เก้า ธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณวินเทอร์ เจโรส แมริแลนด์ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง บทเพลงในพายุ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ หกสิบแปด ข้อ สี่ จงร้องเพลงถวายพระเจ้า จงร้องเพลงสรรเสริญพระนามของพระองค์ จงยกย่องพระองค์ผู้ทรงเมฆเป็นพาหนะ พระนามของพระองค์คือพระเยโฮวา จงลิงโล่ต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์ คุณวินเทอร์ เจโรส เป็นพยานว่า
ดิฉันมองดูแสงไฟที่กระพริบกระพริบอยู่ในห้องนอน พร้อมทั้งเสียงฟ้าร้อง มีฝนตกอยู่ด้านนอก แม้จะมีพายุในความมืด แต่ในที่สุดรุ่งอรุณก็จะโผล่ขึ้นมา ดิฉันได้ยินเสียงนกร้อง ทำให้หัวใจของดิฉันเต็มไปด้วยความยินดี นกไม่ยอมให้ลมพายุมาสงบเสียงของมันในตอนเช้า เสียงของนกเตือนดิฉันว่า ด้านหลังเมฆมีดวงอาทิตย์ที่ยังคงขึ้นมาในวันใหม่ เพื่อนขนปีกของดิฉันเสริมกำลังความเชื่อของดิฉัน ไม่ว่าอะไรจะพัดผ่านเข้ามาในชีวิตของดิฉัน ดิฉันไม่ควรปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นหยุดการร้องสรรเสริญ พายุในตอนกลางคืนที่มืดมิด ไม่สามารถหยุดแสงแดดที่นำความสว่างเข้ามาในตอนเช้าได้ อาจเป็นเรื่องง่ายที่จะลืมความสว่างของพระเจ้า บ่อยครั้งที่ดิฉันมักได้ยินคนถามว่า พระเจ้าอยู่ที่ไหน เมื่อคำถามนั้นผุดขึ้นมาในใจ ดิฉันก็รีบเตือนตัวเองว่า พระเจ้าทรงอยู่กับเรา องค์อิมมานูเอล พระเจ้าผู้ทรงรักษา พระองค์เป็นสันติสุขของเรา ความสัตย์ซื่อของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ พายุจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราเสมอ แบบเดียวกับนก เราสามารถฝ่าฟันพายุได้ โดยการสรรเสริญพระเจ้าด้วยริมฝีปากของเราเสมอ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ถึงแม้จะอยู่ท่ามกลางพายุ ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อใจที่ขอบพระคุณในการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ทุกหนแห่ง พระองค์เป็นเกราะป้องกันในช่วงมรสุมชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายจากความมืด และนำข้าพระองค์ทั้งหลายเข้าสู่ความสว่างอันอัศจรรย์ของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ